เช้ามาก็อากาศ สบาย ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี ปตนมฤคทายวัน ความสวยงาม ธรรมชาติ สวยดี อากาศดี นี่เป็นสถานที่แสดง อนัตตลักขณสูตร อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะสถูปเนี่ยใหญ่ ธรรมราชิกสถูปนี่ใหญ่ เวลามันพังลงมาเขาเห็นพระอบ เห็นพระธาตุของพระเจ้าเขียนอยู่ใน โคตมะธาตุ ธาตุคือธาตุ เขาก็เลย กลัวพระพุทธเจ้าไม่ได้ขึ้นสวรรค์ก็เลยเอาไปลอย <laughs> เอาไป คงคาซะเลย ก็ น่าคิดนะ ก็ คือพาราณสีมันที่มันกว้างครับ ที่มันกว้างแล้วก็ ด้านหลังก็จะเป็นสวนกวาง สวนกวาง สวนกวาง นี่ เขาเขียนไว้นะ นัมมาลาจิกะสตูปะ เขียนไว้ เขาเป็นที่ เหมาะ ธรรมชาติ ที่ สวยงาม ราชิกสถูป สถูปที่เห็นธรรม ธรรมชาติ งามงาม สวยงาม นี่ก็เป็น ยสะเจดีย์ที่ไม่วุ่นวายไม่ขัดข้อง ยสะได้สำเร็จอรหันต์ อุบาสกถึงพระรัตนตรัย ครั้งแรก อันนี้ก็เป็น ที่เก็บอัฐิของ พระอรหันต์ทั้งหลาย เจดีย์ ในบริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ที่สวยงาม ธรรมชาติ งามสวยงาม เหมาะแก่การ เจริญจิตภาวนา สถูปเล็กๆเยอะนะฮะ เป็นป่า